คุณผู้ชมครับเรากลับมาที่อำเภอบางประม้านะครับจังหวัดสุพรรณบุรีอีกครั้งแล้วก็อยู่กับพี่บังออนแล้วก็คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนะฮะเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูข้าวตอสองหรือว่าข้าวล้มตอ
ครับ
นะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้อายุประมาณกี่วันแล้วฮะจากวันที่ล้ม
สี่สิบวัน
สี่สิบวันนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ตอนนี้ผมดูแล้วเริ่มมีการออกรวงเริ่มมีการตั้งท้องเกือบ
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวยังไงเรามาสอบถามพี่บังออนกันว่าไตรมาสนี้เนี่ยเริ่มทำงานกันมายังไงแล้วใช้อะไรไปบ้างใช่ไหมฮะ
น้อยผมก็ฉีดไปได้ได้สองคนเอง
อ๋อ ใช้ได้ทั้งหมดสองครั้ง
สองครั้ง
มีมี
ข้าวชุดเนี้ยนะ
ได้ตัวนี้
มีไทยไทยไฮกรีนแล้วก็ไทยไทยไฮสตรอง
ที่ และไทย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 ไฮกรอง
ต้อง
อันนี้คือฉีดไปแล้วสองครั้ง
สองครั้ง
นะฮะ
เพราะเพราะระยะมันสั้นไงระยะมันสั้นกะกะว่าจะฉีดสักสามเที่ยว
ซึ่ง อืม ครับ
มันก็จะสวยแต่ทีนี้ระยะมันสั้นเพราะมันออกรวงแล้ว
อืม
ครับ
ออกรวงแล้วก็กะว่าพอแล้ว
ครับผม
ก็ฉีดแค่แค่สองเที่ยวพอ
ทั่วไปแล้วจากวันที่ล้มปั๊บ
ครับ
ถึงวันที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยทั่วไปเขากี่วัน
คือจริงๆอ่ะมันจะประหยัดเวลาลงประมาณเดือนหนึ่ง
เดือน
จากข้าวเต็ม
มันเป็นเดือน
อ่าจะถ้าข้าวร้อยยี่สิบวันก็จะเหลือเก้าสิบวัน
อืมสมมติ อ่า อ่า
ถ้าข้าวร้อยวันก็จะเหลือประมาณสักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าวัน
ข้าวล้มต่อที่ใช้ไทยไทยไฮกรีนไปด้วยเนี่ยนะฮะด้วยความที่พี่บังออนสัมผัสอยู่เนี่ยคิดว่าน่าจะต้องเก็บผลผลิตประมาณกี่วัน
ผมคาดว่านี่นะประมาณอีกสักสิบกว่าวันนี่มันคงจะออกหมดอ่ะเขาเขาเขาคงจะออกหมดเลยข้าวเนี่ย
หมายถึงว่าจากวันนี้นะฮะข้าวที่เห็นอยู่ตอนนี้
นะนะ
นับไปอีกสิบวันนั่นคือออกทั่วเลยหลังจากใช้ไทยไทยเนี่ยความเปลี่ยนแปลงที่เราสัมผัสได้หรือว่าเห็นอยู่ทุกวันเนี้ยคือมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
ออกหมด จะออกหมด ดูมันแข็งแรงขึ้น จากที่ว่าแดดมันอากาศมันร้อนนะนะ
ครับ
คือว่าใช้ใช้ตัวเนี้ยมันมันมันจะช่วยให้ต้นเขียวนี่นะเพิ่งจะฉีดครั้งครั้งสุดท้ายเนี่ยได้ได้สามวันเนี่ย
ครับ
เนี่ยมันจะเขียวออกเสมอแล้วเริ่มเริ่มเริ่มออกเสมอเลย
อืม
ครับ
ผมดูไร่อื่นนี่สีเขาจะไม่ใช่แบบนี้
ไม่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 เหมือนกันไม่
สีจะไม่เขียวเข้ม
เขาไม่ได้ใช้อย่างเรา
เอ่อคุณหมอฮะเกี่ยวเกี่ยวไหม
นี่นี่นี่ ครับ นี่ข้าวกำลังตักดอก
คือคือไร่ที่อยู่ใกล้เคียงนะฮะเขาจะไม่เขียวเข้มแบบเนี้ย
เกี่ยว คือตอนนี้ค่อนข้างจะเกี่ยวเลย เพราะอากาศเนี่ยมันร้อนจัด
มันร้อนจัด
นะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นใบเหลืองใบใบไหม้ ทนทนความร้อนไม่ไหว
อืม ครับ
นะฮะ อันนี้ใช้ไทยไทยไฮสตองกับไทยไทยไฮกรีนแล้วเนี่ย เขาจะทนความร้อนได้ เขาถึงจะได้เขียวได้อย่างนี้
อืม ครับ
นะฮะ ถ้าสังเกตดูถ้าเป็นถ้าไม่แข็งแรงจริงๆเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้าวเนี่ยนี่ข้าวเริ่มเริ่มตักดอกได้เนี่ย
อ่า
แล้วถ้าปกติมันจะตักดอกไม่ไหว
อ่า
มันจะโผล่ขึ้นนิดเดียวแล้วมันจะรวงตั้งเลย
อืม ครับผมก็เรียกข้าวดีด
ครับ
ไม่ใช่ไอ้ข้าวไอ้ข้าวไอ้ข้าวเรานี่แหละแต่แต่มันจะรวงตั้งมันจะไม่ก้ม
ไม่กลมไม่มี
อื
จะไม่ก้มไม่มีน้ำ
น้ำหนัก
ม
หนักแล้วมันจะเหลือมันจะเข้า
ถ้าเนี่ย ใช้ของเราแล้วมันจะสมบูรณ์แบบเนี้ยอ่าไม่ไม่มีปลายใบไหม้เท่าไหร่อ่าเห็นไหมจะเห็น
นี่จะสมบูรณ์ อ่าใบใบไม้นี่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 จะเขียวเนี่ยเนี่ย
นะครับ อ่า
เนี่ยเขียว
ครับเขียวทั้งกอเนาะ
ครับผม
เขียวทั้งกอเนี่ย
อ่าอันนี้ก็คือ
คือว่าไอ้ถ้าถ้าถ้าเป็นสีอย่างเงี้ยมันจะสมบูรณ์
ไฮสตอง
ครับ
โรคโรคภัยเขาจะไม่มีเลย นี่นี่นี่ก็เริ่มตากดอกแล้วตากดอกเป็นแถวไป
อืม ครับแต่ก็ยังพอเห็นแมลงนะฮะ
ตากดอก
แต่ดูแล้วแมลงทำอะไรต้นต้นต้นข้าวไม่ได้
อ่ะไม่เขาก็จะไม่ทำอะไรฮะ
เออ แปลก พี่บังออนครั้งนี้มีความพึงพอใจกับผลิตภัณฑ์ของเราไทยไทยไฮกรีนกับไทยไทยไฮซองกี่เปอร์เซ็นต์
พอใจถึงร้อยถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะเพราะมันลงทุนแค่สมมติลงทุนปุ๋ยลงทุนยายาฮอร์โมนไปฉีดไปแค่สองครั้ง แล้วก็จ้างเขาฉีดนี่แหละคือฉีดแค่สองครั้งเองปกติมันต้องฉีดถึงเจ็ดแปดครั้ง
ครับ
ครับ
แล้วเราเราถึงจะได้เกี่ยวนะ
อืม
แล้วเราตอนไอตอนนี้เราก็ฉีดแค่สองครั้งนี่ก็คิดว่ามันได้เกี่ยวแน่นอนแล้วเพราะเพราะมันข้าวข้าวตากดอกแล้ว
อืม
ข้าวเริ่มตากดอกแล้ว
แสดงว่าให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคาดหวังเยอะไหม
เนี่ยให้เรา ก็อยากจะคาดว่าอยากจะได้ให้เยอะนะแต่เรายังไม่เคยทำอ่ะแต่ว่าเราทำเพิ่งจะดูเที่ยวนี้ว่ามันได้มันคิดคิดว่าดีแล้วอ่ะ
อืม
ช่วงกากาช่วงแรงอ่ะนะ กากาช่วงแรงถ้าเป็นช่วงฝนมันจะดีกว่านี้อีก
อืม
ครับ
เพราะอากาศมันจะชื้นฝ่าแล้วมันจะช่วยเราได้เยอะ
อย่างเงี้ยฮะคุณโน้ตเดี๋ยวตอนนี้ผมบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะฮะ
อ๋อ ครับ
นะ
ที่แปลงนี้ก่อนล้มตอเนี่ยได้สี่สิบหกเกวียนใช่ไหมเฮีย
สี่สี่สิบหกเกวียน
อ่าสี่สิบหกเกวียนนะฮะซึ่งข้าวผ่านฤดูหนาวมา
ผ่านฤดูมา
ผลผลิตไม่ดีมาก
ไม่ดีมาก
อ่าอันนี้ล้มตอแล้วเนี่ย
ผ่านฤดูหนาว
ถ้าได้เท่าเดิมก็คือสี่สิบหกเกวียน
แต่ อ๋อสี่สิบหกเกวียนคือมันจะได้คือเราจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับ ครับ
โอเคไหม สี่สิบหกเกวียน
มันถ้าถ้าถ้ามันได้ก็โอเคแหละ
กี่เกวียนเฮียพอใจอ่าพอใจที่กี่เกวียนครับ
นะมันได้ <laughs>
ครับผมผมก็หวังว่าถ้าได้สักสามสิบเกวียนเนี่ยผมก็พอแล้วนะ
โอเค
อ่าสามสิบ
เพราะมันเพราะมันลงทุนมันไม่เยอะ
นะฮะ อื
ลงทุนไม่เยอะ
ม
ลงทุน
หมายถึงว่าถ้าได้ขอบนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรละ
เป็นกำไร
เอาละฮะคุณผู้ชมครับ คาดหวังไว้ว่า สามสิบ เกวียนน่าจะได้ เอาเป็นว่าอีก ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะครับเรามาดูผลอีกทีหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับ
รู้เรื่อง
ถ้าถ้าใครสนใจที่อยากจะอยากจะทำแบบผมก็ทำได้เลยนะครับเพราะอันนี้ผมนี่จากจากประสบการณ์ที่ทำมาสองสามเที่ยวแล้ว ผมดูแล้วมันมันมันได้ผลแน่นอน ถ้าถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันได้เลยครับ
ครับผม
ครับนะฮะเห็นว่าแปลกตาเนาะ
แล้ว
อ้าวแปลกตาแปลกตาครับ
แล้วพี่บังออนฮะปกติสมมุติเราลงลงทุนปุ๋ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
และไอ้ล้มตอเนี่ยลงทุนเป็นเป็นเงินเหลือสักกี่เปอร์เซ็นต์
มันสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบก็คือลดลดต้นทุนไปได้เจ็ดสิบพี่บังออน
โอ้โห
บอกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ร้อยบาทนี่ลดไป เจ็ดสิบ บาท ใช้แค่
เนี่ยสมมติ
สามสิบ บาท
เนี่ยเนี่ยผมทั้งหมดเนี่ยนะผมห้าสิบห้าไร่ปกติ
ห้าสิบห้าไร่
ปกตินี่นะถ้าวะถ้าล้มทำใหม่หมดเลยเนี่ย
อ่า ทำใหม่รื้อใหม่หมดเลย
เริ่มยันฉีดคุม
คุมหญ้าคุมดินอะไรไปทั้งหมด
คุมหญ้าคุมดินทั้งหมดประประมาณแสนแสนแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
ถึงถึงจะเกี่ยวใช่ไหม
ย่างยังเลยฮะ
อ๋อยังไม่เกี่ยวแสนกว่าบา
โอ้
แค่แ
ท
แค่เริ่มต้นที่จะเอาข้าวลง
ค่ แค่แค่แค่เริ่มต้นเอาเข้าลงเสร็จเสร็จ
อ่า
ครับ
ก็แสนแสนแสนกว่าบาทแล้ว
แสนกว่าบาทแล้วคุณผู้ชมฮะ
เออครับ
หลังจากนี้เราจะติดตามนะฮะเกษตรกรท่านนี้นะครับ ถือว่าเป็นไอดอลของหลายๆท่านนะครับ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการล้มตอซัง
ครับ
วันนี้เราจะได้มาพิสูจน์กันครับว่าพี่บังออนทำได้จริงหรือไม่กับผลิตภัณฑ์ไทยๆของเรา ช่วงนี้ขอบคุณพี่บังออนมากๆครับผม
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณหมอครับ
สวัสดีครับ